กระผมร้อยเอกสามารถพาจรวัฒน์ปฏิบัติหน้าที่นายทหารเวรมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ ผมพันเอกชินวิทย์เจริญพิบูล รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ครับ
นี่พี่
สั่งกบ ทบนะครับอนุมัติท้ายคำสั่งของกบทบที่ หนึ่งสองสามเจ็ดสองครับ รับจากกททบห้าร้อยยี่สิบแปดใบ นะครับตัดจ่ายในการสนับสนุนของมณฑลทหารบกที่ห้ามีอยู่สองหน่วยนะครับเป็นร้อยมณฑลทหารบกที่ห้ากับร้อยยี่สิบสามทับสามนะครับสามสิบห้ายอดเดิมเจ็ดสิบเจ็ดรับจากกรมพลาสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จ่ายให้ร้อยมณฑลทหารบกที่ห้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองยอด
ประเภทยังไงพวก acid acid อะไรพวกนี้เหรอครับใช้ลำลองอืม
เดิม สามร้อยสิบเอ็ด รับจากกรมพลานะครับสามร้อยสิบสี่แจกจ่ายสองคู่ครับรับจากกรมพลาห้าร้อยยี่สิบแปดคู่ตัดจ่ายร้อยมณฑลทหารบกที่ห้าสองร้อยยี่สิบสองคู่ร้อยสามอัตราสะสมหกร้อยสามสิบห้าครับ
อืม อืมอืม อืม
รายการที่สิบนะครับผ้าขาวม้านี่จะเป็นของกองทัพบกผืนละแปดห้าบาทครับ
เขาพัฒนาขึ้นใช่ไหมเออ อ่าอันนี้อะไรหมอน
หมอนครับที่
บางลงแต่ว่า
สิบเอ็ดครับผ้าเช็ดตัวสีกางเกงแดงเขียวนะครับขนาดยอดสะสมที่ได้รับมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วและก็ได้แจกจ่ายให้กับทหารผลัดที่หนึ่งทับหกสี่ครับ
มันมันดีกว่า ปัญหาได้ดี
สะสมมาเรื่อยจ่ายไม่หมด
สะสมมาเรื่อยครับ จ่ายจ่ายไม่หมดครับแล้วก็เหลืออยู่ ที่จ่ายไปแล้วที่ผัดที่แล้วนะครับอันนี้อันนี้สำหรับผัด
อ่าแล้วไอ้บชลไอ้ ทางทบเขาจ่ายเจ็ดเก้าสองมาเนี่ยคือเอาคูณสามใช่ไหมหรือยังไง
คูณสามครับผมครับ
อันนี้คูณสามหมดใช่ไหมคูณสามมารวมของเก่างี้เหรอ
ครับคูณสามครับ รวมของเก่าครับผมครับ
อ่า
รวมของเก่า
ของเข้าออกของออกเข้าออกออกแต่ว่ามันต้องเป็นระเบียบไง ไอ้พวก อ๋อเนี่ย
พัดลมนะครับหนึ่งคันครับการนั่ง กระผม ร้อยเอกอัธโกวิททุ่งนาศูนย์เป็นผู้บังคับหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ครับ ทราบนะครับก่อนเจ็ดวันที่เราจะมาถึงวันนี้มีการเตรียมการรับทหารใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นวันแรกของการกักตัว เจ็ด วันตามกรมวิสากำหนด วันที่ ยี่สิบห้า ทำการตรวจ เอ ที เค โดยเจ้าที่โรงพยาบาลค่ายวิรัชโยธิน เอ ที เค จำนวน เจ็ดสิบหก นายผลเป็นลบทุกนายครับวันสุดท้ายของการกักตัวเราตรวจ เอ ที เค จากโรงพยาบาลค่ายวิรัชโยธิน เจ็ดสิบหก นายมีพลตรีสาธิตเกิดโภคผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ห้าครับส่วนควบคุมการฝึกมีพันเอกบุญส่งพรหมนินทร์หัวหน้ากองยุทธการมณฑลทหารบกที่ห้าครับ ส่วนที่สองคือส่วนที่สำคัญคือส่วนฝึกหรือครูฝึก มีร้อยตรีไพรัตน์ออกแดง
ใครไทยรัฐจะไหน
ครับ ผมร้อยตรีพลักษ์ออกแดงผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่ครับ
อืม
ครับผู้ฝึกหนึ่งนาย ครูสิบ สิบเจ็ดนาย ครูทหารใหม่ สิบเจ็ด นายครับ ส่วนที่สามที่สี่ที่สี่นะครับร้อยตรีนิวัฒน์วันธมาศประจำมณฑลทหารบกที่ สิบห้า เป็นหัวหน้าส่วนบริการครับ สองรับครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกำลังพลอีก สิบสาม นายครับ รวมทั้งผมด้วย ผมจะรับวัคซีนเข็มที่สาม ทั้ง สิบสาม นาย รับครบทั้ง สิบสาม นายครับและศรีสะเกษและก็ที่การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ครับ เจ้าที่โรงพยาบาลถ้าจะตรวจตามประเมินความเสี่ยงตาม อาร์ ที เอ โควิด ซึ่งตรงนี้มีข้อห่วงใยมากๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ไอ้อันนี้อันนี้ไม่มีใช่ไหมอันนี้ไม่มีครับไม่มีนะไม่มีนะ
กลุ่ม A ครับ กลุ่ม A ครับ
ครับคุณเอครับ
กลุ่ม A ครับชัดเจนไหมครับ
กับผมดาบกิติสุริยาพิมบุตรครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้
กับทหารใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับ
สอบประวัติของ ทหารใหม่ครับ
สอบประวัติใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับสอบประวัติ ก็ให้สอบเรื่องพิเศษนะครับการศึกษา
ได้ออกไว้เมื่อสองปีที่แล้วครับ ก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมครับ ก็เน้นย้ำในเรื่องของการฝึก การดูแลในห่วงที่ทหารใหม่ฝึก ในมาตรการ ของโรคโควิด
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ